กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ <coughs> I love you <coughs> กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆวันที่ 18 มิถุนายนครับผมครับ คลิปนี้เป็นสูตรวิ่งล่าง คลิปนี้เป็นสูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับผมครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 งวดรวดนะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ สูตรก็คือ หลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่ 2 บวกหน่วยครั้งที่ 2 2 ครั้ง แล้วก็บวก 5 นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 7 นะฮะ ก็เข้า 17 2 ตัวล่างนะครับผมครับ <coughs> หลักหน่วยล่างก็คือเลข 5 นะครับผม หลักหน่วยล่างก็คือเลข 5 นะฮะ บวกหลักร้อยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 1 บวกหลักหน่วยครั้งที่ 2 2 ครั้งก็คือเลข 3 นะครับ 5 บวก 1 เท่ากับ 6 6 บวก 3 เท่ากับ 9 9 บวก 3 เท่ากับ 12 12 บวก 5 คงที่ เท่ากับ 7 นะฮะ เท่ากับ 7 ก็เข้าที่ 17 2 ตัวล่างนะครับผม แล้วงวดนี้หลักหน่วยล่างก็คือเลข 7 นะฮะ หลักหน่วยล่างก็คือเลข 7 บวกหลักร้อยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 0 นะครับ หลักหน่วยครั้งที่ 2 ก็คือ 7 นะครับ 7 บวก 7 เท่ากับ 4 4 บวก 0 เท่ากับ 4 4 บวก 7 เท่ากับ 11 11 บวก 5 คงที่เท่ากับ 16 นะครับ วันนี้คำนวณได้เลข 6 นะครับ ก็ รอลุ้นกันครับผมครับ อาจจะ 69 ก็ได้พูดแล้ว <coughs> ครับผม <laughs> ไม่มีใครทราบได้นะครับเนาะ ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณ ครับผมครับเป็นเพียงแค่การคำนวณ คณิตศาสตร์ตามสถิติ ของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ <coughs> ขอฝากช่องนะครับผมครับช่อง สัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ เพื่อที่จะได้หาข้อมูลดีๆมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมครับ แล้วก็ขอฝากคำเตือนนะครับผมครับ คำเตือน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง หลายๆครับที่ ติดตามกันเนาะครับเนาะ เช้าๆพี่เล่ก็ทำกับข้าวกับปลาหุงหาเตรียมลุย เอาหญ้าอ้อยให้ได้ครับเอาหญ้าอ้อย <laughs> ก็คือ เอาวัชพืชออกจากต้นอ้อยเพื่อที่จะให้ ผลผลิตออกมาได้ สวยงามเต็มที่ครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ